ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะสาลิกาดง นิวคาสเซิลคว้าแชมป์ลีกคัพอังกฤษมาครองเป็นสมัยที่ 6 การแข่งขันฟุตบอลลีกคัพอังกฤษฤดูกาล 2022-23 นัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลเดือดกับสาลิกาดง นิวคาสเซิล เปิดฉากครึ่งแรกนาทีที่ 12 แมนยูได้ทักทายก่อนเวาเวกฮอตพลิกยิงด้วยซ้ายในเขตโทษแต่เบาเกินไปลอริสคาริอุดรับสบาย ถัดมา 4 นาทีแอนโทนีได้ยิง แต่ก็ไม่ผ่านคาริอุดนาทีที่ 25 นิวคาสเซิลได้ลุ้นบ้างคีแรนซิเปียเปิดบอลเข้ากลางฟาเบียนแชร์ขึ้นโหม่ง แต่โดนลิซานโดรมาติเนสมาเบียดไว้เลยโขกข้ามคานออกไป นาทีที่ 31 นิวคาสเซิลน่าขึ้นนำสุดอันอันลันแซงมักซีแมงโยกหลอกดิโอโกดาโลนในเขตโทษ ก่อนซัดด้วยขวาแต่ดาบิดเดเคอาเซฟออกไปได้ถึงนาทีที่ 33 แมนยูได้ประตูขึ้นนำ1-0 ลุคชอเปิดฟรีคิกจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษคาเซมิโร่ขึ้นโหม่ง เข้าไปตุงตาข่ายจากนั้นนาทีที่ 39 แมนยูหนีเป็น 2-0 วาลเวคฮอตไหลเข้าเขตโทษให้มาคัดแรดโฟร์ดซัดด้วยซ้ายบอลแฉลบเสวนบอดมันกองหลังนิวคาสเซิลแสกหน้าลอริคาริอุดเข้าประตูตัวเองไป นาทีที่ 43 นิวคาสเซิลเกือบตีไข่แตกแดนเบิร์นได้โหม่งในเขตโทษบอลหลุดเสาสองออกไปเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ 45+4 แมนยูวิดได้เม็ด3เมื่อวาลเวคฮอตตั้งเป้าซัดจากหน้าเขตโทษร้อนถึงลอริคาริอุดต้องปัดออกไป จบครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำนิวคาสเซิลอยู่ 2-0 กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 69 นิวคาสเซิลเกือบได้ประตูโชลินตอนได้ยิงแต่ลิซานโดรมาติเนสสกัดออกไปได้นาทีที่ 74 แมนยูเกือบได้เพิ่มมาคัดแรดฟอร์ดซัดด้วยขวาแค่ลอริคาริอุดเซฟออกไปได้และในนาทีที่ 75 แมนยูได้ลุ้นต่อเนื่องจากการยิงไกลของมาเซลซาบิเตอร์แต่บอลเหินข้ามคาน ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 คว้าแชมป์ลีกคัพอังกฤษมาครองเป็นสมัยที่ 6